สวัสดีครับ ลุงวีจาก VTOY Studio ครับ คลิปนี้ลุงวีจะมารีวิว Lego Super Mario Starter Course กันนะครับผม นี่เป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็คือถ้าเราจะเล่น Lego Mario นะครับ จะต้องมีเซตนี้เป็นตัวเซตเริ่มต้นนะครับ กล่องใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะฮะ แล้วก็มีแอปพลิเคชันบนมือถือด้วยนะครับ เราสามารถเอาตัว Mario เนี่ย sync กับมือถือเพื่อที่จะอัปเดตคะแนนนะครับ รวมถึงแชร์คอนเทนต์ต่างๆ ได้ด้วยนะฮะ อันนี้มาแกะกันดูกัน ข้างในมีกี่ชิ้นนะฮะนี่นี่นะครับ ทั้งหมด คู่มือด้วย อันนี้หัวใจเลยนะครับ ห้ามหายเด็ดขาด มีถุงเบอร์สองครับถุงเบอร์หนึ่งเป็นตัวมาริโอนะฮะถุงเบอร์ห้ามีชิ้นส่วนจะเยอะหน่อยถุงเบอร์สามเดี๋ยวเรียงก่อนมีห้าถุงบวกตัวมาริโอแล้วก็มาริโอนี่ฮะเป็นท่อ คู่มือนะครับ ก็สามารถโหลดผ่านตัวแอปพลิเคชันแล้วก็ดูได้เลยนะฮะ นี่วิธีการต่อนะฮะ ก็เราสามารถที่จะลงทะเบียนได้ว่าตอนนี้เรามีชุดไหนบ้างนะครับ เพื่อที่ว่าให้ตัวแอปเนี่ยแนะนำว่าเราจะต่อด่านแบบไหนได้บ้างนะครับ นี่คุณป้านะฮะ ตอนนี้ยังไม่เข้าไทยนะครับ แล้วก็มีชุดเปลี่ยนด้วย แล้วก็อันนี้มีส่งนะครับ หมดไปแล้ว เดี๋ยวต้องรอชุดใหม่ออกมานะฮะมาดูตัวมาริโอกันครับคือจะบอกว่าเล็กมาก เพราะว่าเราใส่ฐานฝั่งนี้ด้วยนะฮะ ก็คิดดูว่าพื้นที่ที่เป็นจอกับวงจอเนี่ยบางแค่นี้เอง แล้วก็ตรงนี้ก็คือไว้สำหรับเปลี่ยนชุดนะครับ พอเปลี่ยนชุดปุ๊บ ไอตัวข้างในจะดันสวิตช์เพื่อเปลี่ยนโหมดนะครับ ก็ชุดเนี่ยมีผลกับตัวข้อมูลตรงนี้เหมือนกันรวมถึงฟังก์ชันการใช้งานนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเริ่มต้นก่อน เดี๋ยวใส่ฐานแล้วก็ประกอบแป๊บหนึ่งนะฮะสำหรับการเปลี่ยนโหมดนะครับเนี่ยครับก็คือชุดแต่ละชุดนะครับ จะมีเขี้ยวตรงนี้ที่แตกต่างกันนะครับทำให้เปลี่ยนร่างในแต่ละฟอร์มได้นะครับนี่นี่ก็เป็นเซ็นเซอร์แสงนะครับนี่ฮะเขย่าเขย่า <laughs> ถ้าวางเฉยๆจับนอนนะครับหลับแล้ว เตือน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 โอเค แล้วก็บล็อกแต่ละสีนะครับ ก็จะมีผลแตกต่างกันนะครับ สีฟ้านะครับ ก็เหมือนน้ำนี่ ก็เป็นพื้นที่น้ำนะครับ สีเขียวก็จะเป็นหญ้า สีแดงก็จะเป็นไฟนะฮะโอเค แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวจะลอง monster นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างการต่อของถุงเบอร์สองนะครับ ก็จะได้หนึ่งฉากเล็กๆนะฮะ ก็แต่ละตัวก็จะมีตัวเหมือนกับตัว คิว อาร์ หรือว่าตัวโค้ดนะครับ เพื่อเป็นตัวบอกนะครับผม อันนี้ก็คือเริ่มต้นนะครับ แล้วก็จบเกมนะครับ แล้วก็ monster แต่ละตัวนะครับ ก็จะมีค่าพลังชีวิตที่ไม่เท่ากันเหมือนกันนะครับ อย่างคูริโบเนี่ยมีแค่ค่าพลังหนึ่งหัวใจนะครับ ก็คือโดนเหยียบทีเดียวก็ตายละ แต่ถ้าเป็นคุมป้าเนี่ยครับ ก็จะมีสิบหัวใจ นะครับ ก็จะต้องตีทั้งหมดสิบทีนะครับ ก็อันนี้เปิดก่อน ปึ๊ก กดทีเดียวนะ แล้วก็อันนี้ให้เรายกมือขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติเราเอามือลงเนี่ย มันจะติดนิดหน่อยนะฮะ มันจะฝืด ฉะนั้นยกมือขึ้นนะครับ ก็หลังจากที่เราเหยียบพื้นที่สตาร์ทนะครับ ก็จะเริ่มจับเวลา หกสิบ วินะครับ อันนี้ก็เหยียบ อันนี้เราเหยียบเล่นๆก็ได้นะ ก็คือเหยียบทีเดียวก็ชนะแล้วนะครับ ปึ๊บ อ่า เพราะเมื่อกี้เหยียบไปสองทีเลยได้สองคะแนนนะครับ เดี๋ยวลองถ้าสมมติว่าเหยียบหลายๆที หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า นะครับ ยิ่งเหยียบเยอะยิ่งได้แต้มเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อนะครับ สำหรับถุงเบอร์สามนะครับ ก็จะได้ อ่า เหมือนกับเมฆสำหรับบินนะครับ ก็ต้องเอามาริโอไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องประคองไม่ให้มันมาริโอล้มนะครับ ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแท่นเหยียบนะครับ เอาไว้หมุนนะครับชิ้นส่วนของถุงเบอร์สี่นะครับ อันนี้คือชิ้นส่วนจากถุงเบอร์ห้านะครับ ก็จะมีได้ทั้งหมดห้าชิ้นนะครับ อันนี้ก็ครบแล้วนะครับ อันนี้คือชิ้นส่วนที่เหลือทั้งหมดจากการประกอบนะครับ ก็เอาไว้ดัดแปลง เปลี่ยนฉากต่างๆนะครับ ก็เหลือพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นกันนะครับ อันนี้จะมาสาธิตวิธีการเล่นร่วมกับมือถือนะครับ อันนี้ก็คือเราซิงค์ไปแล้วนะครับ กับตัว Mario นะฮะ ก็เราทดสอบก่อนก็ได้ กดที่ตรงนี้ Start โอเค พอเราเหยียบพื้นที่ Start ปุ๊บ นี่ก็จะเริ่มนับเลยนะครับ อ่า นะฮะ พอถึงเส้นชัยมันก็จะขึ้นบนมือถือ อันนี้เหยียบซ้ำหลายรอบนะฮะ มันก็จะบอกอยู่ว่าตัวที่อยู่เนี้ยตรงไหนบ้างนะครับ อันนี้เราก็จะเล่นแบบจริงจังดูนะครับผมก็อันนี้เซตฉากตามแบบของ Starter เลยนะครับ แล้วก็ตัวแอปพลิเคชันนะครับ มีการ sync กับตัว Mario เรียบร้อยนะครับ ก็คือมีรูป Mario รวมถึง login Account เรียบร้อย อันนี้จะ login หรือไม่ login ก็ได้นะครับ อันนี้ login เพื่อที่ว่าเวลาเล่นเสร็จสามารถแชร์ให้เพื่อนๆดูได้นะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องกด Start อะไรนะครับ ก็คืออยู่หน้าแอปพลิเคชันธรรมดา แล้วพอ Mario อยู่ในพื้นที่ Start ปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเริ่มนับเลยนะครับ จริงๆ ถ้าสมมติเราไม่ได้ใช้แอปมือถือร่วมก็ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ด่านก็ เริ่มจากท่อนะครับ Start ปุ๊บ แล้วก็มาเหยียบตรงพื้นที่หมุนนะครับ ก็กำหนดเอาไว้ว่าให้หมุนสองรอบก่อนที่จะเข้าไปเหยียบคูริโบนะครับ แล้วก็ไปเหยียบอ่าปาจูเนียนะครับ แล้วค่อยไปที่บล็อก แล้วก็ขึ้นเมฆนะครับ เพื่อไปจบเกมนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ตอน Start ตรงนี้ก็จะ เริ่มนับนะครับ เริ่มนับด้วย อันนี้ถ้าสมมติมาริโอตกมันก็จะแบบหลับตาด้วยนะฮะ อย่างคูปาจูเนียร์จะมีพลังชีวิตห้านะครับ ต้องเหยียบอย่างน้อยห้าครั้งนะครับ อ่ะ นี้ได้มาไม่มีประโยชน์นะครับ นี่ฮะ นี้ก็ได้สามสิบเอ็ดเหรียญนะครับ แล้วก็สรุปด่านที่ผ่านมานะครับ กด next อ่า ถ้าสมมติเราล็อกอินเราก็สามารถที่จะถ่ายรูปแล้วก็แชร์ได้นะครับ นี่เดี๋ยวจัดถ่ายรูปหน่อย ที่ถ่ายแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะกดแชร์ได้นะครับ แล้วก็บันทึกปุ๊บ นี่ครับ ก็จะขึ้นไปแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างการเล่นคร่าวๆนะครับ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ